ดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ
สนับสนุนโดยฟองดูชีสเซ็ตชุดปิ้งย่างและฟองดูชีสสไตล์เกาหลีที่ซูกิชิไอศครีม Paddle Pop Twister หมุนหน่อยอร่อยแน่แค่ สิบ บาท
เอาไปเลยฉันสอนของฉันเองได้
สอนลูกติดกระดุมให้ตัวเองยังไม่เป็นเลยจะไปสอนอะไรมันฮะ
แล้วคุณคิดว่าคุณสอนลูกเป็นนังหรือไงฮะ อ๋อ อ๋อ
จริงเหรอ
จริง อ๋อ
อ่ากระลอกไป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 หาไปหาน้ำมาให้แม่เลยเดี๋ยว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 นะ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ มือถือมือถือหาหมอหาหมอหาหมอ
เร็วๆอ๋อ
ไม่ใช่ทางนี้อยู่ทางนู้น หมอเป็นไงบ้างครับ
คนไข้เป็นกระเพาะอักเสบอย่างรุนแรง ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
โหนี่มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับเนี่ย
คนไข้ทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หมออยากจะให้คนไข้พักฟื้นหนึ่งอาทิตย์
โห หนึ่งอาทิตย์เลยแหละฮะ
ครับ งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
อ๋ออ๋อครับหมอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โห หนึ่งอาทิตย์ เฮ้ย
เหรอครับเฮีย
ไอโอ๊ตมึง วานมึงไปลาป่าโต้งให้หน่อยนะ บอกว่ากูจะไปปฏิบัติธรรม
ลาไปไหนนะเฮียปฏิบัติธรรมเหรอ แล้วจะไปนานไหมเฮีย
อาทิตย์หนึ่งบอกเขาอาทิตย์หนึ่งนะ
เฮ้ย อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ นี่ไปทำบุญหรือไปจีบเชียร์ถามจริงเฮีย
มึงก็หาใครแทนไปก่อนดินะเดี๋ยวกูบุญมาฝากแค่นี้นะ
เอ้า
เอาละ ทีนี้ชีวิตแกอยู่ในกำมือฉันละ เดี๋ยวฉลาดแน่นอน นะ เริ่มมาผิดละ ก็บอกว่าให้ เม็ดแรกก่อน อย่ามาทำหน้ามึนมันนี่ เม็ดแรกคือเม็ดนี้นี้อันแรกอันแรกอยู่ตรงต้นคออย่างนี้เม็ดแรก อืม เล่นอีก เล่นเข้าไปพอให้ทำแบบฝึกหัดก็ไม่ทำบอกอันนี้ยากบอกอันนี้ยากอันนี้ก็ยากอันนั้นก็ยาก ยังจะเล่นอีกนี่เม็ดสอง ลองอ่ะลองลองเอง นั่น กวนประสาทใช่ไหมอ่ะเนี่ยทำอันเนี้ยง่ายสุดแล้วเนี่ย อืม อ่ะ เขาให้ต่อไปตรงไอ้ดำๆนั่นน่ะ ทีเล่นนะไวเลยนะ มอง สอนยากสอนเย็นดูเนี่ยเนี่ย กัดกระดุมแค่นี้ไม่เป็นจะไปทำอะไรได้ มันไม่ไหวแล้วนะเว้ยไม่ไหวแล้วนะเว้ย เรียนรู้เองเลยแล้วกันกูกลับไปทำงานดีกว่า เปลืองเวลา
อ้าวเฮีย นี่สปอร์ตที่เฮียต้องอ่านวันนี้ครับ
อืมอืมขอบใจ
เออเฮียไหนเฮียบอกว่าไปปฏิบัติธรรมไงทำไมกลับมาเร็วจังอะ
กูบรรลุแล้วไง จิตกูนิ่ง ให้กูกลับก่อนมีอะไรป่ะ ฮะหรือมึงอยากจะฟังกูเทศสักเซตหนึ่งเอาไหม
โอ้ใครมาทำไม ช่วงนี้ขี้หงุดหงิดจังเลยวะ ไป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  งานมึง
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Good Night Time เป็นประจำเช่นเคยกับผมดีเจเคนคนนี้ สุขเศร้าเหงารัก มีอะไรโทรมาแชร์กันได้เลยนะครับ สายแรกมาแล้วนะครับสายแรกครับเชิญเลยครับจากไหนครับ
คุณแม่มสามค่ะ
อ๋อก็ ขาประจำของเราเช่นเคยนะครับสายที่ทุกคนรอคอย ช่วงนี้โทรมาบ่อยมากโทรมาถี่นะครับขออนุญาตตัดสายไปหลังไมค์ให้คนอื่นเขาคุยแทนบ้างนะครับ
พ่อหนูผิดสัญญา ชอบว่าแต่หนูแต่ตัวเองก็ทำไม่ได้ ถ้าพ่อฟังอยู่นะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวหนูกลับไปทำเอง
ทำไงดีอะพี่
เฮ้ยสถานการณ์แบบนี้เปิดเพลงแทรกก่อนเลยเปิดเพลงเลยเปิดเพลง
เอ่อเอ่อเพลงแทรกของศิลปินท่านใดครับ
เปิดแทรกไปก่อน กูทำไงกับมึงดีวะเนี่ย
อือหือวันนี้ตื่นเช้าจังเลยนะครับ รางวัลของคนตื่นเช้านี่เลยอาหารเช้า ใจเย็นๆใจเย็นๆเรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันแบบง่ายๆนะไข่ดาวภาษาอังกฤษว่า
อืม Egg star
Egg star จริงๆแล้วเอาที่ถูกต้องมันเรียกว่า fried egg ออกเสียงสิ
Y A
ดีมากอ่ะกินได้ขนมปังนี้ มันเป็นรูปทรงอะไร
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมภาษาอังกฤษว่า
สสสสส
square อ่ะ square กินเข้าไป
ไม่ใช่แค่ square แล้วมันกลายเป็น triangle
โอ้โห triangle มันต้องอย่างนี้ อ่ะ ติดกระดุมนะ เอาชายเสื้อมานี่กันก่อนมาชนกันหน่อยอ่าปึ๊บแล้วก็เริ่มกัด เออนะนะเม็ดบนบนลงไป นี่แล้วก็มาแข่งกันแข่งกัน
อ้าวอย่าพึ่งเสีย
นะเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเลย อ่านี้ I I อะไร I อะไร
ไอศครีม
ไอศครีม C
แครอท
แครอทเก่งมาก
สนับสนุนโดยฟองดูชีสเซ็ตชุดปิ้งย่างและฟองดูชีสสไตล์เกาหลีที่ซูกิชิ Samsung Galaxy เอส เจ็ด เปียกยังไงก็สนุกได้ต่อ
อ่ะ เดี๋ยวจะเข้าห้องสอบละ พร้อมเปล่า
ว่าแต่ กระลอกดูการ์ตูนได้แล้วเหรอ
โอ้วันนี้ต้องให้รางวัลเขาหน่อยแน่
แล้วผลเป็นไงบ้างอะ
ดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ เสียง